ดีจ้า มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยว ผักหลายๆ จ้าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหมู ใส่ผักหลายๆ กินก๋วยเตี๋ยวใส่ผักหลายๆ มันก็แซ่บจ้า ปาดบักพริก บักพริก บักพริก เอาบักพริก ตุ้ยกับกะปิ บักพริกกินกับกะปิ เอากินโซ่ดู กินโซ่ดู
ครับคู่
ตุ้ยกะปิแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้าพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ที่แซ่บจ้า แซ่บแซ่บก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ ไปผ่านมาทางนี้ แวะมาทางนี้ก็มากินเด้อจ้า พาลูกชายมากินก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มื้อนี้เพิ่นมีแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูจ้า บักพริกเป็นคำเลย เผ็ดบ่ ป๊าด กะปิบัดนี้ เอาบักถั่วใส่นำ กรอบๆ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้บ่ต้องปรุงเนาะ แซ่บ ถูกใจเลย มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยว หมูเพิ่นก็นุ่มดีดีจ้าพี่น้อง ไผแวะมาทางนี้ก็มากินได้จ้า ก๋วยเตี๋ยว คิดอยากหลายมื้อแล้วจ้า มื้อนี้ก็เลยแวะมา พาลูกชายมากินจ้าพี่น้อง เอาบักพริกตุ้ยกะปิอีก จะแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง น้ำก็สิบ่เหลือ แล้วบ่ ลูกชิ้นก็ได้หลาย หมูก็ได้หลาย กินเต็มปากเต็มคำดีจ้า กินอิ่มแล้วก็สิสั่งไปหายายนำจ้าพี่น้อง แซ่บก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวห้าแยกบ้านสะแบงจ้า ปะ กลับบ้าน เอาก๋วยเตี๋ยวไปฝากยายบัดทีนี้ มาแต่สอยดาวจ้าพี่น้อง ตอนแรกว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยว บัดทีนี้มันเป็นงานก็เลยมาสอยดาวก่อน สอยดาวแล้วก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวจ้า ไปอยากก็แวะมากินเด้อจ้าพี่น้อง บ้านสะแบง ห้าแยกบ้านสะแบงจ้า ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะกลับบ้านแล้วเนาะจ้าพี่น้อง บัดทีนี้ เอาคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามดอกเกดบ้านนาเด้อจ้า สวัสดีค่ะ